จ้า ครับ โอเคครับ ครับผม ครับ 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 ทุกคนมากครับ
เดี๋ยวขอนั่งหน่อยครับ
เมื่อกี้ยังไม่ได้เซลฟี่เหรอ จ้า
เดี๋ยวขอนั่ง นั่งหน่อยครับ
ครับ ครับ จ้า ครับ
พี่ตั้มครับจำผมได้ไหมตอน ระวังรถนะครับระวังรถนะครับ บิลลี่บิลลี่บิลลี่ หลบหลบนะครับหลบนะครับ บิลลี่เดินมาหาพี่ตรงข้างหน้าตรงรถตู้ จับไปหางเหล็กมาด้วยหนึ่งอัน
บาย
พี่โยบ๊ายบาย